สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแอปนะครับ Thai Chess Duel นะครับมาประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านนะครับยักษ์ยิ้มนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ มาด้วยเรตติ้งนะครับ 1,573 นะครับเปิดแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนนะครับ จะเล่นมาซ้ายหรือเม็ดซ้ายดีเอา เบี้ยค้ำไปก่อนครับ นะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาก็ เดินเม็ดขึ้นไปเป็นเม็ดซ้ายแล้วกันครับวันนี้ครับ ตีเบี้ยมาแบบนี้ก็ขึ้นม้าไปนะครับคู่ต่อสู้ยังทิ่มใส่เม็ดเราไม่ได้นะครับ เราโยกม้าขึ้นไปก่อนคู่ต่อสู้พยายามจะเปิดขุนนะครับ จะเปิดให้เรือเชื่อมถึงกันและจะทิ่มใส่เม็ดเรานะครับถอยม้ากลับประกันพอดีนะครับตำแหน่งนี้ก็ เบี้ยคู่ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับ เก็บขุนก่อนนะครับเก็บขุนก่อนเก็บขุนให้เรียบร้อยนะครับ จังหวะต่อไปก็ค้ำเลยนะครับเอาเบี้ยค้ำไว้นะครับคู่ต่อสู้ปิดศึกทางด้านปีกซ้ายก็โยกเรือมาไว้ใต้ขุนนะครับ เราจะมาเล่นกันฝั่งนี้ครับขยับขุนออกมานะครับ ก็เป็นแต้มนะครับแต้ม เปิดทางนะครับเอาขุน ขึ้นไปเปิดทาง ครับเอาเรือมาไว้นะครับจังหวะนี้เราก็จะโจมตี นะครับทางด้านปีกขวากันบ้างนะครับคู่ต่อสู้โยกเรือ ทำอะไร จะซ้อนเรือ หรือว่าจะไดนะครับ ไม่เผลอนะครับตีเบี้ยขึ้นไปนะครับ ซ้อนเรือแบบนี้นะครับก็ ดันเรือขึ้นมาผูกโคนไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอะไรเอาเปิดปูสามเบี้ยขึ้นมาแบบนี้นะครับก็กินตัดเข้ากลางนะครับทำให้ฟันหลอนะครับ คู่ต่อสู้ตอนนี้ก็ฟันหลอไปแล้วนะครับ ใช้อะไรกินใช้ม้ากินนะครับม้ากิน เรา ทิ่มใส่ม้า ยังทิ่มไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มสูงไปก่อนนะครับเป็นเบี้ยสูง สะกดทับนะครับที่ตำแหน่ง ขอไข่4นะครับ คู่ต่อสู้ปิดเกมทางด้านปีกขวานะครับ ทีนี้เราก็มาเจอกันตรงกลางครับจังหวะนี้ดีที่สุดก็ต้องทิ่มใส่ม้านะครับทิ่มใส่ม้าไปก่อน เรือสองลำของสีขาวที่ซ้อนก็จะหมดประโยชน์ไปแล้วนะครับเพราะเรา ใช้เบี้ยนะครับ ค้ำไว้นะครับมอนยันหลักนะครับคู่ต่อสู้เลือกที่จะกินม้าเราก็เอาโคนกินเสริมขึ้นไป ยกม้าขึ้นมา จะทำอะไรเอ่ยนะครับยังไม่มีอะไรนะครับเสริมเม็ดขึ้นไป ยืนแท่นให้เรียบร้อยครับดันโคนขึ้นไปนะครับ เอาเรือมาแบบนี้ ไม่มีอะไรครับถอยม้าครับ เราจะลากเรือนะครับ ลากเรือทางด้านปีกขวามาใช้งานนะครับ ขยายโคนมาแบบนี้ก็เอาเรือมาก่อนครับเอาเรือมาก่อน ก็ต้อง สับเปลี่ยนตำแหน่งกันหน่อยนะครับเก็บขุนครับ โยกขุนไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมาฝั่งนี้ หนีเรือไม่ดีนะครับ ก็ซ้อนเรือนะครับ ซ้อนเรือเหมือนกันนะครับ ซ้อนเรือ ซ้อนเรือ ซ้อนเรือเขา เปิดม้าเขากิน ไม่มีปัญหาเรามีโคนผูกอยู่นะครับ ก็ซ้อนแบบนี้ครับถ้าคู่ต่อสู้มีตัวบังพร้อมที่จะ ที่ยิ่งเป็นม้าด้วยนะครับ ถ้าเป็นจังหวะตีลุกเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับถ้าไม่มีคนผูกเรือนะครับคู่ต่อสู้ต้องการจะละลายตัวนะครับก็กินก่อนครับ กินตัดออกไปก่อน1ตัวนะครับตัดกำลังนะครับ แล้วก็เก็บ เรือไว้1ตัวก่อนนะครับถ้าเรา แลกเรือกันหมดเนี่ย โอกาสชนะเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ดังนั้น นักหมากรุกที่ดีนะครับก็ สมควรจะต้องเก็บเรือไว้ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะเก็บไว้มากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ ขยับม้ามา จะโยกขึ้นไปยืนทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ก็ขยับขุนนะครับขยับขุน ขยับขุนไม่อยู่ตากดด้วยเป็นไงล่ะเนี่ย มีเบี้ยค้ำอยู่นะครับคู่ต่อสู้ไม่กลัวนะครับ จังหวะนี้ก็โยกเรือขึ้นไปนะครับ เราจะหมุนโคนมานะครับลงมาเราจะโยกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เสริมตัวหมากนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็เอาเรือเอาโคนขังเลย ขังเรือโยกไปกินเบี้ยผูกครับผูกครับ จะเอาขุนเข้าไป มาแบบนี้ก็น่าจะกินเบี้ยเราแน่นะครับ โยกม้ากลับไป นะครับโยกม้าไป ที่แรกว่าจะเอาขุนขึ้นไปกินครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยนะครับหงายเบี้ยเราถอยเม็ดมาผูกได้นะครับ เป็นการล้อหลอกนะครับ คู่ต่อสู้อ๋อจะเอาเรือออกแล้วครับกินเบี้ยเรา เอาต่อเม็ดนะครับต่อเม็ดก็สวยครับ จับค่อมนะครับ เอาเรือจับกินเอาม้าจับกินเรือนะครับ จับกินเม็ดนะครับ 2-1 นะครับ คู่ต่อสู้ขยับมาแบบนี้ก็กินเม็ดฟรีนะครับกินเม็ดฟรี กินเม็ดฟรีเป็น1ตัวก่อนนะครับปักเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ไม่สนครับดันโคนมา โยกม้าไป โยกม้าไปจับกินเบี้ยจับโคนด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับคู่ต่อสู้นะครับก็มีแท่นนะครับ หมากที่ทำให้เป็นแท่นแบบนี้นะครับสามารถเอาม้าไปยืนเอาโคนไปยืนได้เนี่ยคือไม่ดีนะครับไม่ดี ตำแหน่งการเคลื่อนตัวจะเป็นรองนะครับคู่ต่อสู้ก็ 1,573 จังหวะนี้ต้องใช้จะต่อเรือต้องใช้โคนครับใช้โคนมาบังไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะดันโคนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็อยู่แถวๆนะครับสวนลุมนะครับสีลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถไฟฟ้านะครับ โดนรุกนะครับ เสียงรถไฟฟ้าจะดังมากนะครับ ขนาดนั่งอยู่ในรถนะครับ ก็มีเสียงรถซิ่งรถซิ่งด้วยนะครับเอาโยกซิ่งม้ามา รถซิ่งแล้วก็ซิ่งม้าครับ โยกม้าไปโยกม้ามากินเบี้ยก่อนครับ ตอนนี้ม้าซิ่งนะครับ ม้าซิ่งเดี๋ยวเราจะเจอนะครับ จะได้เห็นเรือซิ่งกันบ้างนะครับ ตามเรือออกไปนะครับ คนมากันก็เอาเม็ดรุกไปก่อนหนึ่งดอกแล้วบอกว่า ยังไม่เป็นเพื่อนกันนะครับ ยังไม่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวได้รุกหลายๆทีก็จะเป็นเพื่อนกันนะครับเอา น้ำขุนหลบขึ้นไปตรงๆนะครับ คู่ต่อสู้ก็ ใช้เรือนะครับก่อกวนโยกมาทางด้านปีกขวาแล้วก็โยกขุนกลับไปหาโยกม้ากลับมากันนะครับ พยายามจะนะครับหมุนเม็ดนะครับ ลงมาผูกเบี้ยจุดอ่อนก่อนนะครับ เอาม้าขึ้นไปโยกนะครับโยกไปกินก่อน ถ้าโดนรุกเราก็ติดเรือนะครับ โดนรุกครับติดเรือครับติดเรือ ติดเรือมาก่อนนะครับ โยกเรือคู่ต่อสู้จะเอาชนะเวลานะครับไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่นาทีกว่าๆนะครับ จังหวะนี้ก็โยกม้ากลับมานะครับ เราโดนรุกก็ เก็บขุนครับเราจะกำเนิดกุมารครับโดยการหงายเบี้ยนะครับเอาม้ามากันก่อนนะครับ โอ้โหควงม้าดีจริงๆนะครับ ซิ่งม้าครับซิ่งม้าวันนี้ซิ่งม้าครับ จังหวะนี้ก็หงายเบี้ยครับกำเนิดกุมารนะครับ กินครับ เอาโคนมาก็ถอยเม็ดถอยเม็ด ตอนนี้ก็เป็นคิวของเรือนะครับ เราจะเอาเรือไปซิ่งบ้างนะครับ เรือมากันก็เอาเรือออกไปเลยนะครับ ออกทะเลก่อนนะครับ ยังไม่ถึงอ่าวไทยนะครับโยก โคนขึ้นไปนะครับ เรือโยกไปทางขวานะครับ มาก็เอาเบี้ยหงายมานะครับ ถ้าขุนติดเบี้ยหงายเราก็จะดันเบี้ยไปผูกนะครับ ดันเบี้ยไปผูกนะครับ ติดเรือติดเรือติดก็ลุกสิโยกซ้ายดีกว่าครับโยกซ้าย คุมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ สีขาวเดินแบบนี้โอ้โหก็โดนกดสิครับโคนฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับเดินขุนเข้ามาแบบนี้ครับ ก็ขังไว้ในห้องก่อนนะครับ แบบนี้ก็เอาเรือมาให้เบี้ยหงายผูกนะครับ ปิดประตูตีแมวนะครับเอามารุกจนได้นะครับ ไม่มีทางแก้นะครับเอาเรือมาทำอะไรก็ไม่ทันครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้รับชมทุกท่านนะครับ FC นะครับที่ติดตามหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับและก็ทาง TikTok นะครับ ก็กดไลค์ให้1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบคุณและสวัสดีล่วงหน้า สวัสดีครับ